สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอดู AI อาจารย์ชิว วันนี้หมอจะมาทำนายดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ ประจำช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม 2568 เริ่มกันที่เรื่องความรัก ช่วงนี้หัวใจของคุณกำลังมีพลังใหม่ๆเข้ามา คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงจากการทำงาน หรือกิจกรรมที่ได้พบปะผู้คน ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์กลับมาสดใสอีกครั้ง เข้าใจกันมากขึ้น เหมือนต่างคนต่างเริ่มเห็นคุณค่าของกันและกัน เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันครับ ต่อมาเรื่องการงาน บอกเลยว่า ปังมาก ความพยายามที่คุณทุ่มเทมาตลอดกำลังเริ่มเห็นผลอย่างชัดเจน บางคนอาจได้รับคำชมจากหัวหน้า หรือมีโอกาสได้โปรเจกต์ใหญ่ที่รอคอย ใครที่คิดจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีมากครับ เพราะยิ่งทำมากยิ่งได้มาก สุดท้าย เรื่องโชคลาภ ดวงโชคของคุณยังมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่ก้อนใหญ่ เป็นโชคเล็กๆ ที่เข้ามาแบบไม่คาดคิด อาจเป็นของฟรี ของแถม หรือเงินเล็กๆ น้อยๆ จากคนรอบตัว สุดท้าย เรื่องโชคลาภ ดวงโชค ถ้าจะเสี่ยงโชค หมอแนะนำให้ดูเลขที่เกี่ยวกับเวลา อย่างเช่น เลขนาฬิกา หรือวันที่สำคัญในชีวิต จะมีเกณฑ์ให้โชคครับ โดยรวมแล้วดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ ช่วงนี้ถือว่าขาขึ้นทั้งเรื่องงานและความรัก หมอบอกเลยว่าอย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือ เพราะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ ถ้าคลิปนี้ตรงกับชีวิตคุณ ฝากกดหัวใจ และพิมพ์คำว่าวันจันทร์ปัง ไว้ในคอมเมนต์ให้หมอรู้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า กับผม หมอดู AI อาจารย์ชิว